ต่อมาก็คือว่าสิ่งที่ รัฐบาลได้พูดถึงการ สร้างระบบบล็อกเชนซึ่งการสร้างระบบใหม่นั้นเนี่ยมันเป็นระบบที่มันสิ้นเปลืองเงินมาก อันนี้เนี่ยก็เห็นว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นเพราะว่าปัจจุบันเรามี digital wallet มี e-banking อะไรต่อมีอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าอาจจะทำให้สิ้นเปลืองเงินทองของประเทศไปโดยใช่เหตุนะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือ เนื่องจากว่า กรณีของโครงการแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาทนั้นเนี่ย น่าจะเป็นเงินของแผ่นดินเห็นไหมฮะเข้าข่ายเป็นเงินของแผ่นดินเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้จ่ายเงินของแผ่นดินจำเป็นที่จะต้องเข้ากระบวนการงบประมาณของแผ่นดินที่เสนอให้รัฐสภารับรองแต่ปรากฏว่ารัฐบาลได้ประกาศว่าจะเริ่มต้นในการแจกเงินตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปซึ่งก็แสดงว่าจะไม่ได้มีการนำโครงการนี้เข้าสู่กระบวนการงบประมาณ ที่ให้รัฐสภาได้พิจารณาเห็นชอบด้วยอันนี้เนี่ยก็น่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญนะคะ ข้อต่อมาก็คือการอาจจะเป็นการซุกหนี้สาธารณะได้เพราะว่ารัฐบาล บอกว่าจะมีการยืมเงิน จากออมสินและให้ออมสินทำหน้าที่ไปกู้เอง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยหาเงินเอามาคืนให้ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการหลีกเลี่ยง กระบวนการในทางงบประมาณอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นการซุกหนี้สาธารณะ และอีกประการหนึ่งก็คือธนาคารออมสินก็อาจจะไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องทำแบบนั้นด้วยนะคะ ข้อต่อมาก็คือน่าจะขัดต่อพรบระเบียบวินัยการเงินการคลัง ของของของรัฐนะคะเนื่องจากว่า ในพรบว่าด้วยระเบียบการเงินการคลังของรัฐนั้น รัฐบาลจะต้องไม่ใช้เงินที่เป็นไปเพื่อ สร้างความนิยมทางการเมืองเพราะฉะนั้นไอ้เงินดิจิตอลหมื่นบาทนั้นเนี่ยจะแจกให้กับประชาชนตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็ส่อว่าจะเป็นการ หาเสียง กับเด็กรุ่นใหม่ที่อายุ สิบหก ซึ่งหลังจากรัฐบาลนี้ หมดวาระใน สี่ ปีเด็กเหล่านี้ก็จะอายุ ยี่สิบ ปีสามารถเลือกตั้งได้อันนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นการตกเขียวทางการเมืองหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยในหกประการนี้เนี่ยที่ได้ ทำรวบรวมมายังเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบการเงินการคลังของรัฐเนื่องจากว่าเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านนั้นเนี่ยมันเป็นเงินมหาศาลซึ่งควรที่จะเอามาใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนมากกว่านี้มากกว่าแจกแล้วก็ใช้ให้หมดภายในหกเดือนนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ เสนอเรื่องนี้เพื่อให้สื่อและก็ประชาชนเนี่ยได้ทราบว่า ในขณะนี้มีกฎหมายใหม่ ที่เป็น จะเรียกว่าเป็นดาบก็ได้ใช่ไหมฮะที่สามารถที่จะหยุดยั้ง กระบวนการที่ไม่ชอบและก็ เรียนคิดว่าสิ่งนี้คือการที่เราร่วมกัน ให้มีการล้อมคอกก่อนวัวหาย เพราะที่ผ่านมาเรามักจะ ล้อมคอกหลังวัวหายไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ดิฉัน นำเรียนประธาน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อให้ท่านเป็นเจ้าภาพในการดำเนินเรื่องนี้และเมื่อท่านพบว่ามีข้อเท็จจริงที่สามารถที่จะพิจารณาไปในทางยับยั้งได้ก็ขอให้ท่านเรียนเชิญประธานคณะกรรมการกกต แล้วก็ปปชมาร่วมประชุมและลงมติร่วมกันว่ากรณีนี้ควรยับยั้งหรือไม่ค่ะอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญของการที่ไปยื่นหนังสือในวันนี้ค่ะ มีคำ